สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เสี่ยเอกกสิมาอ่านรายชื่อผู้ร่วมทำบุญนะครับผมไปรับชมรับฟังกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้ก็มีรายชื่อคนร่วมทำบุญนะครับผม แคปหน้าจอไปเลยพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับ รายชื่อนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ แคปหน้าจอไปด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เสียการบ่ไหวมันหลายครับผม มื้อนี้ก็เดินสายทำบุญเมิดมื้อครับมื้อนี้ จดก็บ่ทันยังเหลืออีกหลายได้รายชื่อก็ได้ ใจเย็นๆนะครับผู้ใดบ่ทันได้เห็นชื่อเจ้าของ รอจักหน่อยครับผมรายชื่อ มันหลายอีหลีครับผม คนร่วมบุญนำกันเนาะครับเนาะ เสี่ยเอกก็พยายาม อ่านอยู่ครับมันอ่านบ่ไหวมันหลาย ทั้งย้านอ่านบ่ออกมันสิผิดอีกครับผม แคปไว้เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้นะครับรายชื่อเพราะว่า อันเก่ายังจดทันละหมดนะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวเสี่ยเอกลงไปถ่ายแล้วกินปูก่อน มื้อนี้เพิ่นก็ฝากมานะครับเป็นเป็ด เป็ด เป็ด เอ็ม เค แล้วก็เหล้าสามกษัตริย์เนาะ ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกแล้วเพิ่นฝากมานะครับมื้อนี้เป็นอาหารให้ปู่นะครับเนาะ กับเหล้าสามกษัตริย์ กับลาบกับต้มนะครับผม ลาบซอยจุครับผมไปเมืองกันนะครับเนาะ นะครับนี่เป็นบรรยากาศ นี่ครับมีหลายอย่างนะครับ
ไอ้วันจัดแตงให้ถึงมากไง จัดให้มือ มีครบ ของหวานของข้าวปูเพียง เอฟซีเพิ่นฝากมาเพิ่นโทรมาถามอยู่ว่า
จากเมืองนอกเพิ่นก็ฝากมา
อยากมาถวายปู
ครับ
อันนี้การ
หอดเลยเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นก็หัวตะโอนเงินมาว่า
แล้วก็เพิ่งเงิน เพิ่นเฮ็ดแหนมมานำที
ครับ หลายอย่างครับน่ากินอาหารปูครับผม
ไปทางเพิ่นทักมาอยู่ในคู่ก็เลยบ่ทันเห็นเพราะแต่เขาเขาจะมาส่งว่าหั่น ได้รับเลยเด้อค่ะเด้ออาปูก็ได้รับเลยล่ะ
ปูเพิ่นได้รับแล้วเด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับให้ปูเพิ่นฉันเนาะบัดนี้นะครับเนาะ ครับ นี่รายชื่อ เอฟ ซี เจวันเนาะ
จ้านี่มันอยู่บ้านนะจ้าเดี๋ยวไปโทรมาเนาะจ้าขึ้นหาปูอยู่จ้า
ครับมีสี่รายชื่อนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดี
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี
คร
ตอนเย็นๆ
ครับ
ค่ะหวัดั
เนาะค่ะเนาะ
บสวัสดีครับยามมื้อแลงครับผม
ดีค่ะหวัดดีค่ะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่คือวันที่ยี่สิบสามเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เออยามมื้อเว้นมื้อนี้พากันไปทำบุญ
ครับ
วัด วัดโพชัยบ้านเตาไหทางอำเภอเพ็ญค่ะหม้องแม่ครูเคยไปนั่นล่ะไปซอยเพิ่น
ค่ะ
มุงหลังคา ค่ะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งปูน บัดนี้ก็เลยล่วงไปทำบุญ
ค่ะ
ที่วัด ป่าโนนจำปาค่ะไปเฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายเพราะว่า
เอ๊ะเดี๋ยวแม่ครู่กันจุดธูปอยู่วัดโพชัยเนาะค่ะแม่ครู่เนาะ
อืม เออเออ เรื่องเนาะเรื่องเว้าเพิ่นฟังเนาะ
ค่ะ
อันจุดธูปบ่เลขจุดธูปอยู่วัดโพชัยบ้านเตาไหก่อนเพราะว่าแม่ครูเคยถือนำแม่ตะเคียนต้นนั้นที่แม่ครูไปปฏิบัติธรรมช่วงนั้น
ครับ
แม่ครูไปเดินจงกรม
คือหลายปีแล้วเนาะแม่ครู่
ค่ะหลายปีแล้วอันนี้เว้าใหม่คือใหม่เนาะมันหลายปีแล้วตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เดินจงกรมบัดนี้แม่ครูก็เลยมื้อนั้นก็เลยสึกสึกมาเรียบร้อยแล้วก็ตอนเช้าก็เลยไปหยาดน้ำ ไปหยาดน้ำแม่ครูก็เลยไปลูบต้นตะเคียนอยู่หั่นล่ะ แม่ครูเลยเห็นเป็นแม่นสองห้าหรือห้าห้านี่ล่ะแต่ว่าเข้าตรงๆเลย
อ๋อ
อืม
แม่ครูก็เลยเห็นอันเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากได้อั่นผ้าสีแดง
มื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
แล้วเทิงผ้าเจ็ดสีนำ <coughs> ต้นนั้นอยากได้สีแดง แม่ครูก็เลย ก็เลยถือหั่นล่ะ อันบัดนี้งวดต่อมา งวดต่อมาแม่ครูก็ไปเบิ่งก็ได้อีกเด้ได้อีกประมาณสองงวดนี่ล่ะแต่แต่ได้แต่ได้อยู่นำต้นแม่ตะเคียนนั่นน่ะ บัดนี้ต่อมาก็เลยหลุดเที่ยละแต้มเที่ยละใดไปจั่งซี้นะหลุดเที่ยละแต้ม
โอ้
บัดนี้ <coughs> มื้อนี้แม่ครูก็เลยไปขอใหม่ลองเบิ่ง ว่างหั้นเห็นสามเจ็ดเนาะ แต่มันออกสามห้านะแม่นบ่แต่ว่าเห็นเลขสามชัดแม่นบ่
ครับผม ครับผม
ครับครับเลขสามชัดอยู่ครับ
แต่แม่ครูเห็นคือเป็นสามเจ็ดจั่งซี้นะแต่ว่าผู้ลางคนอาจสิเห็นเป็นสามห้าแล้วแล้วแต่ผู้เห็นเนาะ บัดนี้แม่ครูก็เลยว่าโอ้มันเบิ่งยากอั่นแม่ตะเคียนขอแด่หั้นดอกพ่อผู้ข้าได้มาซอยกินซอยสร้างซอยทานนำวัดนำวาขอบารมีได้เด้อแม่ตะเคียนเอ้ยคันอยากได้ก็สิเอาผ้าเจ็ดสีถวายเทิงสีเทิงระบุผ้าแดงนำแล้วก็พวงมาลัยหนึ่งร้อยเก้าพวงแม่ครูว่า
หนึ่งร้อยเก้าพวงนะครับเนาะ
อ่ามาลัยหนึ่งร้อยเก้าพวง เขียนไว้เด้อเด้อห่ามันแม่น
ครับผม
อันบัดนี้หั้นมันออกอีหลีก็ต้องได้ไปไปถวายเพิ่นเด้เนี่ย
โอ้
ค่ะได้ไปถวายเพราะว่าเฮาบาเฮาบนไว้แม่นบ่
ลืมบ่ได้เดะเนาะ
<coughs> เฮาบาเฮาบนไว้แล้วพวงมาลัยร้อยเก้าพวงจำซอยเด้อ
ครับ
เอฟ ซี เด้อ
ร้อยเก้า
ครับ
ครับผม
ผู้
พวงติ
ร้อยเก้าพวง
ใดอยากร่วมถวายนำผู้ใดอธิษฐานเอาเด้อร่วมถวายแม่ตะเคียนตะเคียนต้นเป็นๆนี่ล่ะบ่ได้ล้มหยังเป็นต้นเป็นๆค่ะ
ตะเคียนต้นเป็นมีตาพร้อมนี่แม่ครู
เออมีตาพร้อม
อืม
นั่นล่ะ ก็คือจั่งเพิ่นมีชีวิตชีวาอยู่ล่ะห่าลางเทื่อเป็นฝันเกี่ยวฝันเห็นแม่ชีเพิ่นก็เคยฝันเกี่ยวอยู่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ผ้าสีแดงงวดที่แม่ครูถือแม่ครูก็เลยเอาไปผูกไว้นั่นล่ะเห็นเห็นบ่สีแดงๆนั่นน่ะ
ครับผม อืม
นั่นล่ะ แล้วงวดนี้บัดนี้แม่ครูก็เลยจุดธูปแม่นบ่จุดธูปขึ้น
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยเห็นเลขแปดแม่นบ่เจี๊ยบแปด
ค่ะแปดค่ะ
แล้วก็เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็แปดอีก
ครับผม
แปดเจ็ดแปดนั่นล่ะ ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะเสี่ยงเบิ่งเบิ่ง หาหาจั่งใดจั่งหนึ่งหามันแม่นอีหลีหามันเป็นเลขท้ายสามตัวก็บ่แน่เดะแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เลขท้ายสามตัวใบสองใบเราก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่เดะ เราไปเสี่ยงเลขรัฐบาลแม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะห่าลางเทื่อมันก็มีรางวัล เราก็ลองเสี่ยงเบิ่งเราก็อย่าเอามากมายจั่งซี้ล่ะก็เบิ่งเป็นแนวทางฟังเป็นแนวทางไปนั่นล่ะคือแม่ครูก็เลยไปจุดธูปอธิษฐานเพื่อมันเป็นไปได้เนาะ
ค่ะ
บัดนี้หลังจากจบจากนี้ไปแม่ครูก็เลยล่วงไปทำบุญวัดป่าโนนจำปา
ค่ะ
ล่วงไปทำบุญวัดป่าโนนจำปาเฮ็ดต้นผ้าป่าไปเพราะว่าได้เว้าไว้แล้ว ว่าสิอั่นสร้างหอให้ปู่โสมกับย่าสอนเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหลังคาสามชั้นจั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะสามชั้น
ปู่คำตาเพิ่นก็ออกแบบให้เนาะ ก็เลยว่างบเท่าใดล่ะปู่ว่าซั้นมันก็มันก็หลักแสนขึ้นแล้วเนาะ บัดนี้แม่ครูก็เลยเฮ็ดต้น ต้นผ้าป่าไปก็สิเฮ็ดไปสะสมไปเรื่อยๆนั่นล่ะก็เลยบอกปู่ว่าเริ่มโลดเด้อปู่หั้นดอกก็เลยเฮ็ดต้นผ้าป่าไปมื้อนี้ได้จักหมื่นกว่าวันเขียนไว้บ่
เขียนอยู่จ้ะ
ก็เลยว่าเบิ่งยอดเอาเด้อหั้นดอก <laughs> แต่ว่าจำได้ท้ายสี่ศูนย์อยู่ มันสาสี่สามหมื่นแม่นบ่
สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบบาท
เออ นั่นล่ะยอดยอดผ้าป่า
อันนี้ต้นจำปา
ค่ะวัดโนนจำปา
อันนี้ต้นจำปาดิ
สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบแม่นวัดป่าโนนจำปา
วัดโนนจำปาด้วยน่ะ ค่ะ
อันนี้ต้นจำปาครับผม
นั่นล่ะอืมนั่นล่ะ
ค่ะแม่ครูพูดถึงวัดป่าโนนจำปา
จ้าอันนี้วัดป่าโนนจำปาอันนั้นแล้วแล้วผ่านมาแล้ว
นี่บอลไม่ตะเคียน
<laughs> เฮ็ดหลายวัดแล้วเลยหลงเสีย
หลายวัดเลยไปคู่มือ
<laughs> เสี่ยเอกเลยหลงอืม
เพิ่นก็ได้อันนี้อยู่แต่ค่ากับเขาอยู่เลย
เออ
นะครับเขา
เออนั่นล่ะเพิ่นก็ได้ค่ากับข้าวได้สี่ศูนย์
สองสองกับสี่ศูนย์ค่ะค่ะสองสองอันวัด
ค่ะสองสอง สองสองเห็นว่าเพียงเพียง
สไม่ว่าสองสองอยู่วัดอันเนียงก็วัดเต่าไห
เตาให้
แม่นบ่
สองหมื่นสองพัน
โอ้ส
เก้าสิบเอ็ดบาท
อืม
ได้เทละหม่อง
นี่เด็
ได้อยู่ข้างหน้าเนาะสองสอง
ข้างหน้าอยู่อยู่หน้าสองสอง
โอ้มันด้านหน้าด้านหน้าอืม
ค่ะอยู่วัดโนนจำปาด้านหลัง
นี่ล่ะเพิ่น นั่นล่ะ เอฟ ซี เพิ่นฉลาดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเบิ่งเพิ่นเฮาเฮ็ดเป็นแนวทางให้เพิ่นแล้วเพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นเอง
ครับผม
เพราะว่าแม่ครูก็บ่เข้าใจบ่รู้คือกันแต่ว่าอันนี้คือเพียงแต่ว่าเพิ่นอยากขอปู่จั่งซี้เนาะว่าพอได้ค่าอาหารปู่จั่งซี้นะ
ครับ
เขาเจ้าก็ขอมาจั่งซี้แม่ครูก็จัดให้ก็นิมนต์ปู่ปู่เลารู้แต่ว่าแม่ครูบ่รู้ดอกถาม <laughs> บ่รู้จักดอกว่าอิหยังบ่ว่าดอก มาโทรถามแม่ครูอันนั้นอันนี้ติแม่ครูตอนนั้นโอ้บ่รู้เด้อค่ะเด้อเบิ่งเอา เบิ่งติดตามคลิปตาม YouTube ตามช่องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ มาถ่ายทำให้เบิ่งทุกช็อตทุกช็อตอยู่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับ
เออห่าเที่ยมาถามแม่ครูมันก็บ่ได้ละเอียดเท่าเราเบิ่งแม่นบ่เท่าเราติดตามคันเราติดตามไปเราสิรู้จักว่าปู่เว้าอิหยังหั้นนะช่วงที่เพิ่นส่งน่ะค่ะช่วงที่เพิ่นลง เออนั่นล่ะบัดนี้แม่ครูก็เลยไปก็เลยไปนับเนาะต้นผ้าป่าแม่นบ่
ค่ะ
ได้สามหมื่นแปดพันแปดร้อยโอ้สามหมื่นแปพันสี่ร้อยสี่สิบบาท
สี่ร้อยสี่ สี่สิบบาท
ครับผม
ถ่ายมันสี่สี่ศูนย์นะนะ
สี่สี่ศูนย์ครับผม
ค่ะถ่ายสี่สี่ศูนย์ค่ะนี่ล่ะพิจารณาเบิ่งเอา ก็คือมื้อวันที่ยี่สิบสาม ไปร่วมบุญนำกันกับ เอฟ ซี นั่นแหละปัจจุปัจจัยของ เอฟ ซี นี่แหละที่ฝากมานะแม่ครูร่วมทุกบุญเขาจะว่าร่วมทุกบุญที่แม่ครูสร้างเพิ่นว่าจั่งซี้นะอันนี้ก็คือการพวงมาลัยเนี่ยเพิ่นก็สามเจ้า
ครับ
เพิ่นก็ฝากร่วมบุญมาถึงของวันสิเป็นของนาคใหญ่ที่เพิ่นฝากมาแล้วก็แม่ครูนำเพิ่นฝากมาแม่ครูก็จัดการให้แล้วเด้อค่ะเด้อซุมเพิ่นแก้บาแก้บนแล้วก็ยังมีแม่อิหยังก็ล่ะโทรศัพท์อยู่ในหั้นน่ะวัน แม่ป้าบัวติมันผู้ใด
แต่เขาโทรมาเอง
เอออันนี้เพิ่นคือเพิ่นเพิ่นบาเพิ่นบนปู่ไว้เนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ แนวความเชื่อเพิ่นเนาะอันนี้คือความเชื่อเพิ่นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็บ่ได้ว่าอิหยังดอกคือความหมายว่าความเชื่อส่วนบุคคลเพิ่นบาเพิ่นบน เพิ่นเขียนชื่อขึ้นให้ปู่เพิ่นบาเพิ่นบนว่าคันได้ขายบ้านขายที่ สิร่วมถวายนำปู่เท่านั้นเท่านี้บัดนี้เลยสำเร็จมื้อนี้เพิ่นเลยโอนมาแล้วค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะของป้าบัวนี่กำลังหาอยู่เนี่ย เนี่ยบอกปู่ตายได้ป้าบัวแม่นอีหลีนี่แหละค่ะเพิ่นเพิ่นรวมเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อแม่ครูก็ได้รับแล้วก็คือแก้บนเนาะแล้วแก้บนแล้วแม่ครูก็สิเขียนชื่อขึ้นว่าเพิ่นมาแก้บนแล้วเด้อปู่
ครับเรียบร้อยเด้อครับ ครับ ครับ
คือสำเร็จ ให้ว่าสิ่งที่เพิ่นตั้งใจสิ่งที่เพิ่นเว้าไว้มันสำเร็จนี่แหละเพิ่นเรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่าถือกับเพิ่นเพิ่นก็เลยได้เชื่อนะคะ
แม่นค่ะ ผู้เพิ่นถวายกับเขาวมื้อนี้เพิ่นก็เจ็บท้องเนาะเมื่อคืนนี้เพิ่นก็เลยบ่นเพิ่นก็เลยเว้ากับปู่
เออ เออ อืม
บัดนี้ปาฏิหาริย์นะจ้ะเพิ่นก็เลยหายบัดนี้เพิ่นเลย
อืม นั่นล่ะ
อยากเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ปู่บัดนี้ทั้งพวงมาลัยเก้าพวง
ล่ะคือคำว่าแก้บนเนาะ
เพิ่นหาย ค่ะ
ครับ
เออเพิ่นก็จั่งซี้ล่ะเพิ่นก็อธิษฐานจิตผู้ลางคนโทรมาแม่ครูก็ว่าให้อธิษฐานจิตเอาเด้อขอบารมีปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาฮ้อละปกปักรักษาลูกหลาน ลูกหลานขาดเขินอิหยังก็อธิษฐานจิตเอาแม่นบ่ได้มาช่วงนี้คือมาบ่ทันได้เนาะค่ะ บ่ได้มาก็อธิษฐานเอา บางเที่ยบางทีโทรหาแม่ครูบ่ติดก็โทรหาเอกโทรหาวันโทรหา เจ๊แตงโมยิ้มพารวยหรือว่านาคใหญ่นี่ก็ได้เนาะค่ะชื่อนาคใหญ่ก็เป็นตาย้านเป็นตาย้าน
บอกปู่เปลี่ยนให้อยู่
ชื่อน้องรักเด้อค่ะเด้อชื่ออีหลีเพิ่นชื่อว่าน้องรักบ่ได้ชื่อว่านาคใหญ่ดอกแต่ว่าฉายาปู่ตั้งให้
อืม
ชื่อชื่อน้องรักน้องกฤษกร <laughs> ชื่อม่วนม่วนดอกชื่อเพิ่นแต่ว่าปู่มาตั้งชื่อให้นาคใหญ่ว่าเป็นตาย้านหลายว่าซั่นปู่คือเป็นตาย้านแต่ชื่อนาคใหญ่เอาเพิ่นเป็นอันนั้นเด้เวลายามเพิ่นลงเนาะยามเพิ่นฟ้อนถวายเพิ่นสิ
ครับผม
เป็นแบบว่าสูบยาแทนปู่ให้จั่งซี้นะรำถวายด้านทางหน้าให้น่ะเป็นครูฝึกนางรำนาง เต้นนางฟ้อนให้จั่งซี้นะปู่เลยตั้งฉายานาคใหญ่ <laughs> คือว่าเป็นตาย้านแท้ว่าตินาคใหญ่ ค่ะอ้าวบัดนี้ก็